นี่
อ่าสวัสดีครับ
ครับ วันนี้บ้านสวนแล้วก็มีนานะครับ เป็นนาข้าวไรเบอรี่ไอ้ข้าวเออทำไม่ได้นะครับข้าวไรเบอรี่
ไลฟ์ไลฟ์ อ่า
นะครับ ก็กำลังไถนาเอา เป็นข้าวก่อนนะครับ ให้เป็นนานะครับ เป็นนาแล้วก็พอ
อืม
พอไถเสร็จก็ปลูกข้าวนะครับ
เออ อ่ะ
ก็ทำให้นี่โอ้ ใช้น้ำ
อ่าใกล้เสร็จยังเนี่ย
แล้วก็นะครับ
บอกท่านผู้ชมดิ
ตั้งกลวยบินดูก่อน
โกย
เหยียบขี้ควายมาเอ้ยเหยียบขี้วัวมาตอนนี้นะครับ เท้า เท้าเหยียบขี้วัว จะได้ไปดิ ต้องถ่ายเอี่ยมนะ
นั่นเห็นไหม
ไอ้เกิดไอ้วัว ฮะ
ไปหาดู ดูอะไรจอมยุทธจะไปดูอะไรลูก
จะไปดู
อ่ะดูที่ในดินเนี่ยหลังจากไถนี่มันจะมีตัวอะไรบ้าง
มันอาจจะมีร่วงพวกนี้นะครับที่มันโดน
นี่ มีอะไร
อาจโดนเหยียบก็ได้นะครับ
กิ้งกือ
กิ้งกือนะครับได้บินนี้กิ้งกือนะครับ นะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวคนให้ดูนะครับซึ่งมันโดนรถไถเหยียบนะครับ มันโดนรถไถเหยียบแล้วนะครับตอนนั้นรถตัวขาดแล้วนะครับแต่ตัวขาดแล้วมันยังไม่ตายนะครับ จะงอกใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวบ้านสวนจอมยุทธก็ ต้องเดินไปแล้วเรา เราต้องหลบให้รถด้วยนะเดี๋ยวเราจะโดนเหยียบเหมือนสัตว์พวกนี้นะครับ นะครับ ต้อง เดี๋ยวเราต้องหลบให้รถไถเขาด้วยครับ เดี๋ยวเราจะโดน เหยียบบนสัตว์พวกนี้ด้วยนะครับ
อ่ะ
พวกเรา
เดินไปเรื่อยๆ
เขาเขาจะมาทางนี้นะครับ เราต้องหลีกมาทางนี้ด้วยนะครับ
อืม
เขาจะมาทางไหนครับ ทางไหนครับ ทางไหนทางไหน
เดี๋ยวใกล้ๆมาแล้วก็ลบ
บ้านสวนจอมยุทธก็ก็ไม่รู้นะคะว่าเขาไปทางไหนครับ
นู่นไปทางนู้น
บ้านสวนจอมยุทธก็มีเลย ช่องช่องช่องว่ายน้ำ
อ่ะ
ช่องว่ายน้ำอยู่นู่น ช่องหนึ่ง ไม่ใช่ไม่มีช่องนะครับ ครับ นะครับเหยียบตะปูเหยียบน้ำเหยียบอะไรก็ไม่รู้ ครับ
ระวังด้วยนะ ระวังต้นหนาม
อันนี้ก็คือช่อง ช่องอะไร ช่องบ้านสวน ช่องจอมยุทธ
วัน
ส่วนนู้นช่องพ่อเอกช่องแจ๊ก็ก็ไปก็ติดตามกันด้วย นะครับชนชน ชนชนอะไรชนต้นยูคาโอ้ยล้มเลย
อะไรล้ม
ต้นยูคา
นี่อ่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายด้านหน้าบ้าง
นะครับ นะครับเขากำลัง รถไถ เข้ามาแล้วมาแล้วเข้ามาทางนี้แม่ เข้ามาทางนี้แม่เข้าเข้ามาทางนี้
ทางไหน
ก็ต้องไปไกลๆนู่น
กลัวไหม
มาสวนจะ ควรนะครับ
<laughs>
สั่นเหมือนกันนะครับ ไปจุดยอมยุดก็
เดี๋ยว
ก็ทางนู้นเป็นนาอีกนาหนึ่ง เป็นเป็นนาที่ปลูกข้าวเฉยๆนะพูด ปลูกข้าวเพื่อ ข้าวธรรมดานะครับ
ข้าวขาวธรรมดา อันนี้คือ
ข้าวขาวนะครับ
คืออันนี้แปลงที่ปลูกข้าวไรเบอรี่
นะครับที่ปลูกข้าวไรเบอรี่นะครับ
ไรเบอรี่มันจะเป็นเม็ดสีอะไรจำได้ไหม
เม็ดสีเม็ดเม็ดสี เม็ดสี
สีม่วง
สีม่วงนะครับ สวัสดีเจได ช่องว่ายน้ำมาแล้ว
จะได้โดนโดนอะไรเนี่ย คันเหรอ
คันโดนยุงกัด สวัสดีเจได
อันนี้ ลุงตาเป็นพ่อของเจไดมาไถนาให้ใช่ไหมครับ
ลงได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวลุงตาบกลับมานะครับ
ต้อง ต้องรอทางก่อนแล้วนะ
เออระวังระวัง
เดี๋ยวเฟี้ยง
เอ้ยระวังล่วงลงไปครับ อืม
นี่สองแล้ว สรุป
โอ้โหแข็งแรงจังเลย
สรุปด้วยบินยักษ์
อาจารย์ยศสรุปเร็วๆเสร็จยังครับนา ไถนาเสร็จยังครับลูก
เข้าตา
จอมยุทธครับ
เข้าปาก
เสร็จยังหรือยังครับนาจอมยุทธไถเสร็จยังครับ
ไปกินแล้วนะครับ
มาเลย หันหน้ามา
เร็วขันหน้าใส่ตากล้อง
อย่าไปแกล้งหมา จอมยุทธ
จำยุทธมาสรุป
จอม จอมยุทธมาสรุปก่อนเร็วลูก
ครับไปสวนจำยุทธก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย เกือบโดนหัว